เอาละครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม The Battle Cat วันนี้เราจะมาเปิดประตูปีศาจกันรังปีศาจมาเลย รอบนี้เราจะได้สู้กับตัวอะไรกันนะอุ้ย อุ้ย นางฟ้ามาแล้ว แคนแคนตบ ได้เงินมา แล้วแมวแท้งมันมาแล้ว แมวฝั่งมันน่ะ ฝั่งมันมีแมวด้วย น่าจะไม่ใช่พวกเราไปส่งกาโร่มา กาลุ เฮ้ย โอ้ยตีเซิร์กแคนแคนตบ ตายอ่ะโหโคตรแรงเคนแคน คนอื่นไม่สนครับเคนแคนรวยเดียว โอ้โห โอ้โห เคนแคนไม่ได้ตบนะเนี่ยไม่ได้ตบอยู่ได้ตบอยู่ โอ้โห ตีอู้จบจบจบ ต้องรีบไปรีบไป ไม่งั้น แมวเราจะตายหมดได้ อ้าว มันตายแล้ว What the heck ง่ายจัง อันนี้ก็ง่ายไป ตบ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 โอ้ยอุ้ยกอริลล่ามันมา กอริลล่า กอริลล่า เอ้ยบ้านไม่แตก เอออ้าวไม่เป็นไรแม้ที่ผมใช้มีพวกนี้แหละโอ้ มาแล้วปีศาจ ฉันจะจัดการแก อ๋อ อะไรอะอะไร เจอแคนแคนนะตบไส้ไหลอ่ะ อ้าว แย่ละแย่ละแย่ละเคนแคนเอาเงินมาเคนแคนเดี๋ยวผมอัพเงินมา ทาเลนเงิน เกือบบ้านแตก โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาลึกมาก บ้านบึ้มมีโอกาสบ้านบึ้มสูงมาก อ้าว กำแพงปีศาจ โอ้โห ส่งเคนแคนไปก่อนเลย เปิดประเดิมหาเงินนะครับ โอ้ โอ้ยไล่มนข้าจะไล่มนเพื่อจัดการพวกเจ้า มาเร็วมาเร็วกอริลลามาเร็วว้าทุบมันให้หมดมันต้องตาย ฮ่าฮ่า พวกเราไม่ยอม แมวบอกพวกเราไม่ยอมหรอก แต่ข้าจะทุบตายให้หมดเลย ทุบทุบว้าเรายังไม่ตาย ข้าโหดยังไงล่ะฮ่าฮ่า ไม่ยอมทุบ โอ้โนจะแพ้ไม่ได้แมวต้องรุ่งเรือง อุ้ยตูม ก็ละไม่ตายด้วยข้อตายยากบอกเลยว่าข้านี่คิด ตายแล้ว What the ย่ำ ย่ำ เอื้อ ชึบโอ้โห เห็นแคน ก็ตบบึ้งโอ้ยมาแล้ว โอ้โหชาวมนุษย์เต็มเลยเฮ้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 ยมนุษย์เยอะมาก มันไม่ใช่มนุษย์ด้วยนะเหมือนเป็นนักเวทอะ อ้าว ตายง่ายด้วย บอกเลยว่าบอสไม่ได้ทำอะไรอะลูกน้องตายหมดละ มีแค่กอริลลามันอะที่น่ากลัว คนอื่นก็เป็นเหมือนตัวฟาร์มเงินชั้นดี หูแต่เซิร์ฟมันโหดนะ อย่าโอ้โหแมวตายเกลี้ยง ส่งไปแค่ราเมงแล้วกันไม่ต้องส่งตัวอื่นละ กอริลลามาแล้วแย่ละแย่ละ เฮ้ย เฮ้ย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  อ้าว เอ้า เอ้า บามุดบามุดไม่ได้ออกลง เอ้ยโอ้โหดึมดึมเปโจมตี แตก ได้อาหารแมว แล้วก็มาเก็บของฟรี